สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ The Angel Card Reading Channel แล้วก็ขอกราบสวัสดีชาวราศีธนูและคณะธนูทุกท่าน ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 ธันวาคม ถึงวันที่ 14 มกราคมนะคะ ตอนนี้ก็เข้าสู่ปี 2568 ในเดือนแรกของปีคือเดือนมกราคมนะคะ เรามาดูกันว่าเพื่อนๆของผู้อ่านนั้น เริ่มต้นปีแรกเราจะเป็นอย่างไร นะคะ ผู้อ่านจะสามารถให้คำแนะนำอะไรเพื่อนๆได้บ้างเดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ ใบแรกคือต้องขอร้องว้าวกับชาวราศีธนูนะคะ ผู้ถือคันศรนี้นะคะ ยิงเพื่อเล็งเป้าหมายตัวเอง การเงินของคุณปังมาก 10 เหรียญคือความสมบูรณ์ ความสุข ความสำเร็จ ความพร้อมนะคะ ความที่คุณมีพลังบวกในชีวิต คนคิดบวก คนเจอแต่เขาเรียกว่า คนที่มีพลังบวกเยอะๆแบบเยอะมากอะคิดสิ่งใดก็คิดแต่เรื่องบวกๆไม่คิดทางด้านลบ ชาวราศีธนูเป็นชาวธาตุไฟ ชาวธาตุไฟค่อนข้างเป็นไฟที่เหมือนแบบกำลังให้ความอบอุ่น นะคะ ให้ความอบอุ่นกับตัวเองกับคนรอบข้างกับเพื่อนฝูง เพราะฉะนั้นไม่ว่าใครก็ตามที่ได้เข้าใกล้ชาวราศีธนูคุณมักจะได้คำแนะนำที่ดี เป็นเพื่อนคู่คิดเป็นมิตรคู่ใจที่ดีนะคะสำหรับชาวราศีธนู เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องบอกว่าชาวธนูเดือนนี้เดือนมกราคม ดวงของคุณเหมาะแก่การที่จะให้ไออุ่นกับคนอื่น และก็เหมาะที่จะได้รับความสำเร็จให้ตัวเองและได้รับโอกาสดีๆไพ่10เหรียญเหมาะแก่คนที่ทำมาค้าขาย เหมาะแก่คนที่ทำ อะไรงานใหญ่ๆ อย่างเช่นอสังหาริมทรัพย์ขายบ้านขายคอนโด ขายที่ดินขายอาคารพาณิชย์หรือลงทุนนะหรือเป็นคนที่มักทำอะไรเกี่ยวกับการเงินการทองตลอดเวลา หรือเป็นคนที่คิดที่จะลงทุนตลอดเวลา ถ้ามองในเรื่องของความรู้สึกอารมณ์ในช่วงจังหวะนี้ คือคุณมองเป้าหมาย คือคุณเป็นคนที่เอ้ย พอเริ่มปีใหม่ปุ๊บ คุณมักจะมอง เป้าหมายตัวเองเป็นหลัก มองถึงความสำเร็จเป็นหลัก ไม่ว่าปีนั้นจะเป็นปีไหนผ่านไปตั้งแต่ 66 67 68 69 70 ก็ตามทุกๆ 1 ปี ทุกๆการเริ่มต้นสำหรับปีใหม่ของเพื่อนๆ ผู้อ่านและชาวราศีธนู คุณมักจะมองหาอะไรใหม่ๆให้กับชีวิตเพื่อเขาเรียกว่ามาสร้างบรรยากาศมาสร้าง พลังให้กับตัวเองได้ทำอะไรในสิ่งใหม่ๆที่ตัวเองอยากทำนะยิ่งถูกทับตัวด้วย Wheel of Fortune Wheel of Fortune แน่นอนมันคือไพ่แห่งความโชคดี เป็นไพ่แห่งมหาเฮงสุดๆ ในชีวิตที่หลายๆ คนพอถูกมาทับตัวนั่นหมายความว่าชาวราศีธนู คุณกำลังจะหมดทุกข์ หมดโศก หมดโรค หมดภัย หมดอุปสรรค หมดสิ่งที่มันไม่ดี มันออกจากชีวิตมันจบสิ้นลง คุณกำลังจะได้รับบุญหนุนนำคุณกำลังจะได้รับความโชคดี คุณกำลังจะได้รับสิ่งดีๆ ที่พิเศษที่สุดในชีวิตของคุณเข้ามาเติมเต็มในชีวิต ความสำเร็จเรื่องงานแน่นอนหากใครก็ตามที่กำลังมองหางานใหม่ ตกงานอยู่รู้ไหมว่า10ไม้เท้าตรงนี้บวกกับ Wheel of Fortune ตรงนี้ค่ะ ตัวคุณจะมีโอกาสได้งานแบบ 100%ถ้าคุณกำลังรองานอยู่ไม่ต้องท้อ นะคะ ไม่ต้องวิตกกังวลไม่ต้องคิดมากนะคะ ไม่ต้องมองว่าจะเอายังไง เพราะยังไงซะ ชาวราศีธนูของผู้อ่าน คุณมีโอกาสได้งานใหม่และได้เป็นงานที่ดี แต่จะบอกว่างานนี้จะเป็นงานที่ค่อนข้างท้าทายความสามารถและก็เหนื่อยหน่อยนะคะ เพราะว่า10ไม้เท้าเนี่ย เป็นอะไรที่คุณต้องรับภาระหนักอึ้ง แบกรับความคาดหวังบริษัท แบกรับความคาดหวังของ ทีมตัวเองนะคะ หน่วยงานตัวเอง ฝ่ายตัวเอง ภาคที่ตัวเองดูแลอยู่อะไรก็แล้วแต่คุณต้องแบกรับความกดดันตรงนี้ แต่ถามว่าโอกาสข้างหน้ามันจะเป็นยังไง โอกาสข้างหน้าคุณจะไปได้อย่างดีเลย โอกาสที่เขาเรียกว่าหนึ่งละหัวหน้าเจ้านายนะคะ คาดหวังนะคะ หรือตั้งเป้าไว้ว่าชาวธนูจะต้องทำได้มากกว่านี้ ถามว่าชาวธนูทำได้ไหม นี่ไงคะ The Empress คือฮองเฮานะคะ ใบนี้คือใบแห่งความสำเร็จ เป็นใบแห่งพระแม่โพธิ์ศพ เป็นใบแห่งความให้ความสำเร็จ ให้ความอุดมสมบูรณ์ นั่นหมายความว่าคุณจะเข้ามาแจกจ่ายความสำเร็จนี้ให้กับทีม เข้ามาแจกจ่ายเพื่อความสำเร็จนี้ให้กับองค์กร ให้กับบริษัทใครก็ตามนะคะ ตอนนี้ที่กำลังเฟ้นหาพนักงานคนที่เป็น HR นะคะกำลังดูผู้อ่านอยู่ ให้มองชาวราศีธนูเลยเป็นหลัก เพราะเขาเป็นคนที่มีเป้าหมายในชีวิต และเป็นคนที่โฟกัสในสิ่งที่เขาทำ เป็นคนที่มีความมุ่งมั่นในเรื่องของ สิ่งที่ตัวเองทำมากๆ นั่นหมายความไม่ว่า บริษัทหรือว่าหัวหน้าเจ้านายจะมอบหมายโปรเจกต์งานไหนๆอะไรแบบไหนอะไรก็ตามที่ให้กับชาวราศีธนูได้ทำนั้น เขาจะมีความมุ่งมั่น มีความทะเยอทะยาน มีความเขาเรียกกระตือรือร้นในการที่จะทำมันให้สำเร็จได้ เขาจะเป็นคนที่ไม่เกี่ยงเรื่องงาน ไม่พูดไม่บ่นพร่ำเพรื่อ จะเป็นคนก้มหน้าก้มตาทำ เพราะฉะนั้นบอกเลยว่าใครก็ตามตอนนี้กำลังจะจัดจ้างชาวราศีธนูอยู่ คุณกำลังจ้างบุคลากรที่มีศักยภาพ มีดีในหลายๆด้านในตัวเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นความสามารถทางด้านความรู้ ความรู้เกี่ยวกับงานที่ทำ ความรู้รอบตัว ความเฉลียวฉลาด คือเขาผ่านวงจรของความยากลำบากมาหมดแล้ว เพราะฉะนั้นปัญหาทุกอย่างเขาเจอมาแล้ว อุปสรรคเขาเจอหมดแล้ว ตรงนี้คือประสบการณ์ชีวิตที่เขาจะนำมาใช้ในชีวิตของเขาในบริษัทของคุณ เขาจะทำเงินให้กับบริษัทให้กับทีมให้กับองค์กรคุณอย่างมากมายมหาศาล เพราะฉะนั้นเชื่อถือชาวราศีธนูได้เลย เพราะฉะนั้นชาวราศีธนูคะ มันถึงคราวที่คุณจะต้องหาโอกาสสร้างศักยภาพให้กับตัวคุณเอง ไม่ว่าจะเป็นวิชาชีพที่คุณทำนะคะ ความรู้ที่คนมีอยู่อาจจะจากคนที่ได้ภาษาหนึ่งสองภาษาก็เสริมไปอีกเลยนะคะ ภาษาเป็นสิ่งสำคัญที่เพราะชาวธนูเนี่ยต้องบอกว่าคุณเหมาะแก่การที่ทำงานทางด้านการสื่อสารการต่อรองการเจรจานะคะ การเป็น dealer การเป็นฝ่ายประสานงาน coordination อะไรก็แล้วแต่ coordinator คือต่างๆ คือคุณสามารถลุยได้เลย เพราะคุณเป็นเจ้าพ่อเจ้าแม่ของความมุ่งมั่นทางด้านนี้ และงานบริการนะจะบอกว่ามันเหมาะแก่ชาวราศีธนูมาก ไม่จะบริการด้านไหน บริการทางด้านการเงิน บริการทางด้านสินเชื่อ บริการทางด้าน หาบ้านเช่า หา คอนโดเพื่อขายบริการทางด้านปล่อยเช่าปล่อยขายบริการทางด้าน service โรงแรมนะคะขายอาหารสปาคือคุณเหมาะแก่ทางด้านนี้แล้วคุณจะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จคือต้องบอกว่ายิ่งแก่นะคุณจะบอกว่าคุณสามารถ นอนอยู่และเงินก็ทำงานให้กับคุณตลอดเวลานะคุณจะเป็นคนที่แบบว่า เป็นเสือนอนกินได้เลยสำหรับนางพญาตัวนี้ไม่ว่าเป็นผู้ชายก็จะเป็นสไตล์เหมือนแบบว่าคุณมีภรรยาที่ดีมีภรรยาที่เก่งที่มากความสามารถถ้าเป็นสตรีคุณเป็นคนที่เก่งมากความสามารถเป็นคนที่ฉลาดนะคะรอบรู้ในต่างๆนานาเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวคุณจะบอกว่าไม่ไปอยู่ที่ไหนก็มีแต่ความเจริญคุณเป็นคนที่ถ้าใครก็ตามนะกำลังมองหาความรู้ตัวเองเพิ่มเติมผู้อ่านบอกเลยว่าจงไปเรียนต่อปริญญาตรีอีกสักใบปริญญาโทนะคะไปเรียนต่อให้สำเร็จไปได้ยิ่งได้ภาษาที่แบบถ่องแท้ในออกภาษานั้นๆภาษาที่2ภาษาที่3ก็แล้วแต่ตัวคุณจะไปทางด้านหลากหลายอาชีพมากการงานตรงเนี้ยความรู้ศักยภาพของคุณจะไปได้ไกลเพราะฉะนั้นคนที่ทำงานประจำอยู่จงนะคะตั้งต้นตัวเองแล้วก็เริ่มต้นตัวเองได้เลยคุณมีโอกาสได้งานมีโอกาสได้รับโปรเจกต์ชิ้นโบแดงมีโอกาสทำเงินให้กับองค์กรให้กับตัวคุณเองนะครอบครัวด้วยยิ่งใครนะทำธุรกิจนะคะเกี่ยวกับอย่างที่บอกอะอสังหาริมทรัพย์ที่ดินบ้านรถเงินทองต่างๆถ้าทำงานทางด้านนี้คุณมีโอกาสประสบความสำเร็จยิ่งใครเป็นทางด้านการสื่อสารทางด้านการค้าขายงานบริการต่างๆคือลุยลุยแหลกเลยการเงินของคุณเนี่ยค่ะคือเป็นคนที่พื้นฐานการเงินดีอยู่แล้วดวงเกิดมาในครอบครัวที่หาเงินเก่งนะคะไม่ได้ร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐีก็ต้องเป็นคนที่เป็นครอบครัวที่ขยันทำมาหากินนะช่วยกันจนครอบครัวอยู่ดีมีสุขพร้อมตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่รุ่นปู่ย่าตายายเลยเป็นคนขยันจนมาส่งทอดให้กับชาวราศีธนูนะคะทำให้ตัวคุณเองเนี่ยไม่ลำบาก อนาคตคือสุขสบายนะคะเป็นแบบนั้นส่วนในเรื่องของเงินทองเนี่ยนะคะตัวเนี้ยที่เป็น10เหรียญตัวเนี้ยคุณจะสามารถตั้งต้นร่ำรวยเป็นเศรษฐีเศรษฐินีนะคะได้ด้วยตัวคุณเองด้วยน้ำพักน้ำแรงของคุณไม่หนำซ้ำนะคะคู่ครองนะคะคนรักสามีครอบครัวพ่อแม่พี่น้องยังหนุนนำดวงสมพงษ์นะคะทำให้ช่วยกันทำมาหากินหรืออยู่ด้วยกันแล้วเนี่ยเขาเรียกว่ายิ่งสร้างความร่ำรวยสร้างความ มั่งคั่งให้กับตัวชาวราศีธนูโอกาสของคุณหนึ่งล่ะจะมีบ้านมีคอนโดตั้งแต่ยังวัยรุ่นยังมีสามารถสร้างหลักปักฐานให้กับตัวเองตั้งแต่ยังเยาว์วัยนะคะมีเงินล้านมีเงินแสนมีเงินเดือนได้จับเงินแสนเงินล้านตั้งแต่ในช่วงของวัยเนี่ย20-30 ขึ้นไป ไม่ต้องรอจนแก่ บางคนเนี่ยอายุ 40 บอกว่ายังไม่เคยจับเงินล้านตอนนี้แหละค่ะ เดือนนี้เป็นต้นไปนี่แหละ ช่วงจังหวะนี้แหละ อยากทำอะไรลุย ตั้งเป้าหมายอะไรไว้ทำหาความรู้หาศักยภาพ คุณจะมีโอกาส คุณจะได้บริวารที่ดี จะได้ผู้ช่วยที่ดี จะได้ลูกน้องได้เพื่อนร่วมงานที่ดีคอยสนับสนุนคอย support ให้ทีมเนี่ยเขาเรียกว่ามีเป้าหมายชัดเจนทำให้หนึ่งละ KPI แน่นอนนะคะ Work Performance ของคุณดี สูงปรี๊ดเลยทำให้เป็นที่ต้องตาต้องใจของเจ้านายนะคะ มีคนสนับสนุนมีคน support ผู้ใหญ่หนุนหลังทำอะไรก็ง่ายไปหมด เพราะคุณเป็นคนที่เขาเรียกว่ามองหาแต่ความสำเร็จให้กับองค์กรตัวเองสร้างชื่อเสียงให้กับองค์กรให้กับตัวคุณ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลเลย คุณมีคนสนับสนุนมี backup ที่ดีนะคะ ต้องบอกอย่างนี้ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลเลยนะคะ โอกาสเป็นเจ้าของธุรกิจมีไหมมีนะ แต่สิ่งที่ต้องระวังเลยเรื่องหนึ่งคืออารมณ์นะคะ อารมณ์คำพูดที่มันจะไปกระทบคนอื่น คุณอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างเหมือนแบบ sensitive เนาะในเรื่องของอารมณ์นะคะ มีใครพูดอะไรมาเราก็จะปากไวไปนิดนึง คิดเร็วไปนิดนึง คำพูดเรากับความคิดดันไปด้วยกันหรือคิดดังนะ จะต้องระวังในเรื่องของคำพูดคำจานะคะ นิ่งได้ก็นิ่ง เงียบได้ก็เงียบนะคะ ไม่ต้องไปเขาเรียกว่าไปต่อล้อต่อเถียงต่อปากต่อคำ เพราะมันจะทำให้เราเสียการเสียงานหรือเขาเรียกว่าไปต่อล้อต่อเถียงกับคนที่เขาไม่ใช่ปัญญาชนเหมือนเรานะคะ ก็ไม่ควรเรานิ่งไว้ซะนะคะ เพราะความสำเร็จของชาวราศีธนูนั้นอยู่ต่อหน้าของคุณแล้วนี่ค่ะ การเงินการงานทุกอย่างปังหมดนะทุกอย่างคือจัดสรรมาเพื่อให้ชาวราศีธนูพบกับความสำเร็จเท่านั้น นะคะ ใครมีโอกาสนะ มีโอกาสได้ไปต่างประเทศ ไปใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศ ไปเที่ยวมีเงินมีทองนะ ปีนี้จะบอกว่าตั้งแต่ต้นปีเลย อยากไปไหนก็ได้ไป อยากทำอะไรก็ได้ทำชีวิตคือหรูหรามากขึ้น อยากใช้ชีวิตอะไรก็ง่ายขึ้น หยิบจับอะไรก็จะง่ายขึ้น เพราะว่าการเงินของเราดีขึ้นมาจากงานที่เราทำมาจากโปรเจกต์ที่เรารับผิดชอบ และมันส่งผลให้คุณเนี่ยประสบความสำเร็จนะคะ เพื่อนๆ อุปสรรคไม่มีอะไรเลยอย่างแค่ก็คืออารมณ์นะคะ ความอ่อนไหวในความรู้สึกแล้วก็รับไม่ได้กับคนที่เขามาพูดพลังลบให้เรานะ เราก็ส่งสะท้อนไปในเรื่องของพลังบวกดีที่สุดนะคะ ควบคุมอารมณ์ให้ได้นะคะ เพื่อนๆ ยิ่งเรานิ่งเราก็จะยิ่งเป็นใหญ่นะคะ ประมาณนั้น ทีนี้เรามาพูดในเรื่องของครอบครัว ครอบครัวแน่นอนนะคะ Wheel of Fortune ทับเจ้าชะตา10เหรียญขนาดนี้โอ้โหครอบครัวอยู่ดีมีสุขบางคนนะมีครอบครัวแต่งงานกันมานานปีนี้แหละค่ะ คุณมีโอกาสที่จะได้ลูกนะคะ แถมได้ลูกแฝดอาจจะเป็นแฝดชายก็ได้นะคะ มาหมดเลยนะ Page of Cups Page of Swords นะคะ มีทั้ง ได้ทั้งลูกที่เป็นน่ารักน่ารักฟังแม่ได้ทั้งลูกที่เป็นแบบดื้อนิดนึงอะไรเงี้ยค่ะ คุณมีโอกาสนะ เพราะอะไรคะตำแหน่งของคุณเนี่ยได้ The Empress 1 กินดีอยู่ดีนะคะ มีโอกาสได้ดูแลนะคะ ตัวเองดูแล ครอบครัวดูแลสุขภาพตัวเอง มีโอกาสที่จะ ตั้งครรภ์มีโอกาสที่จะมีบุตร หรือบางคนเนี่ยต้องบอกว่า แฟนรักแฟนหลงแฟนดูดีแล้วก็แบบกินอย่างเดียว เกิดสภาวะโรคอ้วนได้นะ หรือว่าน้ำหนักเกินเกณฑ์มาตรฐาน อันนี้ก็จะต้องระวังให้มากๆนะคะ เพื่อนๆก็ไม่ควรที่จะกินจนเกินไป เยอะเกินไป แต่โดยรวมแล้วภาพรวมครอบครัวคือค่อนข้างมีความสุขแล้วก็ แทบจะไม่มีอะไรที่ต้องน่ากังวลนะคะ การเงินดวงคู่สมพงษ์อย่างที่ผู้อ่านบอกตั้งแต่แรกนะพ่อแม่ทุกคนก็คือต่างที่จะรักและเอ็นดูชาวราศีธนูและแฟนครอบครัวมากๆ เหลือแค่สร้างความมั่นคงให้มันรวยขึ้นรวยขึ้นเท่านั้นเองนะคะ ส่วนคนโสดจะบอกว่าคนโสดเนี่ยนะ ดวงคุณเจอเศรษฐีเขาแล้วมั้งเนี่ยนะคะ เจอคนที่เป็นครูเป็นศาสตราจารย์เป็นด็อกเตอร์เป็นหมอเป็นผู้ให้เผยแพร่ศาสนาเป็น เขาเรียกว่าเจอนักธุรกิจ เจอ นักเดินทาง เจออินฟลูเอนเซอร์เจอคนที่ค่อนข้างมีชื่อเสียงมีความมั่นคงในชีวิตนะคะ อาจจะเป็นคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจ เป็นเจ้าของบริษัท มีเงินมีทองก่ายกองนะคะ ซึ่งเหมาะสมกับชาวราศีธนูมากๆ เพราะอะไร เพราะชาวราศีธนูเนี่ยดวงของคุณดีอยู่แล้ว ดวงของคุณร่ำรวยอยู่แล้ว ยิ่งมาเจอคนที่มีเหมือนกันนะคะ หรือมีมากกว่าคุณเนี่ยมันยิ่งส่งเสริม เพราะฉะนั้นคู่ครองชาวราศีธนู ไม่ว่าคุณจะเป็นหญิงเป็นชายนะ คุณได้เจอคู่ดี ถ้าผู้ชายได้เจอผู้หญิงก็เป็นผู้หญิงที่มีคอนโดเป็นของตัวเอง มีบ้านของตัวเอง มีรถหรูขับ มีงานที่ดีนะคะเป็นที่รู้จักในชื่อเสียงอย่างเงี้ย ถ้าเป็นผู้หญิงก็ได้เจอแฟนที่มีเงิน มีเงินล้าน มีที่ดิน มีบ้าน มีรถ มีธุรกิจ มีช่อง การทำมาหากินเป็นของตัวเอง มีบริษัทเป็นของตัวเองนะคะ เป็นเจ้าของธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ที่ดินอะไรก็แล้วแต่ หรือเป็นนักลงทุนนัก investor นะ เป็นไปได้หมด และมีโอกาสที่จะได้เจอคนต่างจากต่างถิ่นแดนไกลด้วยเพราะอะไร เพราะ Wheel of Fortune ตัวนี้ค่ะ เป็นคนขับเคลื่อน พาโชคชะตาชีวิตของคุณทั้งคู่นะคะได้มาเจอกันนะคะ และเร็วๆนี้ด้วยนะคะ ทับตัวแบบนี้ไม่เกิน 2 เดือนชีวิตของชาวราศีธนูลัคนาธนู ไม่นานก็จะถึงวาระที่หมดความโสดแล้วต้องเข้าโหมดคนมีแฟนคนมีคู่นะคะ มีโอกาสได้เดินทางมาเจอกัน มีโอกาสได้แต่งงานแน่นอน เพราะอะไรคะ เพราะ10เหรียญตรงนี้มันคือครอบครัวที่มีความสมบูรณ์ มีความพร้อมเพรียงนะคะ มีความสำเร็จในตัวเองทำให้ตัวคุณค่อนข้างที่จะ perfect ไปทุกด้าน เพราะฉะนั้นจงเก็บพลังของไพ่ตรงนี้ค่ะนำไปเป็นพลังงานที่ดีในชีวิตเพื่อที่จะขับเคลื่อนพลังบวกของคุณ ส่งต่อและคว้าความสำเร็จของตัวเองมาให้ได้นะคะ คลิปนี้คงจะเป็นคลิปที่ให้กำลังใจเพื่อนๆและก็ขอให้คลิปนี้เป็นคลิปปีใหม่ เดือนใหม่ เดือนแรกของปี2568ส่งกำลังใจให้เพื่อนประสบความสำเร็จเป็นมหาเศรษฐีเป็นมหาเศรษฐินีนะคะสำเร็จอย่างตั้งใจ ยังไงฝากกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ผู้อ่านเรามาเจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอสวัสดีและลาไปก่อนนะคะ